รถเด่นๆ แล้วก็รถสวยๆ ในงานมหกรรมยานยนต์โตเกียวครั้งที่ สี่สิบสาม นะยังไม่หมดนะคะ ยังมีต่อ เพราะว่าเราจะมาคุยกันต่อในอาทิตย์หน้าค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วกับช่วงคอหอยลูกกระเดือกครับ
อืม ทั้งสองท่านรอเล่าข่าวอยู่แล้วค่ะ ทั้งข่าวในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ช่วงคอหอยลูกกระเดือก
ในที่สุดเราก็มีวันที่สองกุมภาพันธ์เหมือนทุกปี
ใช่ มันต้องมีอยู่แล้ว
แต่ วันที่สองนี้มีเลือกตั้งด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ผลของเรื่องการเมืองเนี่ยก็ยังมีผลต่อ วงการอุตสาหกรรมยานยนต์ของเรานะครับ
อืม ทีแรกว่าจะไม่มีแต่ตอนนี้เริ่มมีละ
ก็มี เริ่มมีนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่า
เริ่มมีละ
เรื่องของการผลิตชิ้นส่วนก็เริ่มได้รับผลกระทบนะครับ
อืม ครับ
โดยนายกของสมาคมผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทยเนี่ยบอกว่าไอ้ผลจากการเมืองเนี่ยทำให้ยอดขายรถบรรทุกขนาดใหญ่ลดลง
อืม อืม อันนี้บรรทุกขนาดใหญ่นะเออเออ
ขนาดใหญ่ก่อน มีรถค้างสต็อกจำนวนมากนะครับ
ครับ
ผู้ผลิตรถยนต์ขนาดใหญ่เนี่ยก็เลยสั่งซื้อชิ้นส่วนน้อยลง
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้ว
นะ
ก็รถเหลือสต็อกอ่ะอืม
ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โห อันนี้
เยอะนะเยอะ
อันนี้อันนี้เรื่องใหญ่นะ
ครับ
เรื่องใหญ่ครับ
ก็แต่รถขนาดเล็กยังขายได้
อืม อืม
แต่ก็ต่ำจากจากการคาดการณ์ในช่วงช่วงปีที่แล้วไว้นะครับ
รถขนาดเล็กคงหมายถึงรถบรรทุกขนาดเล็ก
อืม
พวกปิกอัพ
ครับ
รถพวกนี้ยังต้องใช้เป็นรถหาเสียงนะ
ครับ ครับ
รถหัวคะแนนอะไรต่างๆครับ
ครับ แต่ว่ายอดขายรวมเนี่ย อันนี้ยอดประกอบรถรวม
อืม ครับ
คือคงรวมทั้งตลาดนะครับ เพราะเขาคาดว่า สองจุดเจ็ด ล้านคัน
คาดเมื่อปีที่ต้นปี
คาดมาปีที่แล้ว
ต้นปีเนี้ย
ครับ แต่ว่าดูดูไปแล้ว น่าจะจริงเอาเข้าจริงๆอาจจะไม่เกิน สองจุดห้า ล้านคัน
ก็พอๆกับปีที่แล้ว
เท่ากับปีก่อนนะครับ
เท่ากับปีก่อน
นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้อุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนต้องปรับตัวรับสถานการณ์และต้องประคองธุรกิจให้เดินหน้าต่อไปนะครับ แต่ว่าก็ยังยังยังไปได้อยู่
อืม
นะครับ มีรายเล็กที่ประสบปัญหาคือผู้ผลิตชิ้นส่วนรายรายเล็กเนี่ย
คือไอ้รายใหญ่เนี่ยทุนยังมีทุนหมุนเวียนเพราะนั้นก็ถ้าไม่ผลิตของก็อยู่นิ่งๆ
อ่า ครับ ครับ
แต่รายเล็กไม่ได้ไง
ครับ
มันมีค่าใช้จ่ายที่มันต้องต้องใช้จ่ายอยู่นะ
แต่ว่าก็มีกำลังใจเพราะว่าแนวโน้มในไตรมาสสามไตรมาสสี่น่าจะดีขึ้น
อืม ก็หวังว่ามันจะจบเร็ว
<laughs> ระวังตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
เราหวังตั้งแต่ปีที่แล้วครับอืม
นะยังอยู่ยังอยู่
ครับ
มูลค่าอุตสาหกรรมนี้นะครับ ภาพรวมมูลค่ารวมประมาณ เจ็ดแสนล้านบาทนะ
อืมไม่ใช่น้อยนะอืม
นะครับปัญหาของผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทยก็คือขาดแคลนแรงงานตอนนี้นะครับ
อ๋อ
ต้องมีแรงงานต่างชาติเข้ามา
ครับ
แรงงานต่างชาตินี่ไม่ใช่เพราะปั๊มน้ำมันหรือตามบ้านนะ
อ่
เรื่องอุตสาหกรรมชิ้นส่วน
ไม่ไม่ใช่เป็นแรงงานที่ใช้ไม่ได้นะต้องเป็นแรงงานมีฝีมือด้วยนะ
เออ อ่าอ่า
เออ
ก็มาอยู่ในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่มีผลกระทบอีกอันคือการลงทุนของเอ่อญี่ปุ่นเนี่ย เอสเอ็ม
อื
อี ญี่ปุ่นเข้ามาเนี่ยมีผลกระทบกับ
ม ครับ
เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ เพราะว่า
อืม
บริษัทญี่ปุ่นก็จะสั่งซื้อของจากบริษัทญี่ปุ่นด้วยกัน
อ่าเลือดรักชาติ
ใช่ไหม
อันนี้ถ้าเป็นคนไทยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมนะแต่ญี่ปุ่นนี่เขารักชาติจริงๆนะ
เออ ครับ ครับ
คือบทบทจะต้องแสดงความรักชาติเนี่ยเป็นญี่ปุ่นมาทำงานในประเทศไทยจะต้องซื้อชิ้นส่วนซื้อจากคนญี่ปุ่นก่อน
ครับ อืม
นี่อันนี้แหละคือปัญหาที่เราจะต้องเจอ
มันเป็นนโยบายด้วยเลยนะ
มันก็ไม่ถึงกับนโยบายฮะแต่ว่าผมว่าด้วยจิตใจเนี่ยด้วยความรู้สึกรักชาติเนี่ยมันมันคือต้องต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย
ครับ ครับ อืมอืม แล้วเขาบอกว่าเรื่องของบริษัทญี่ปุ่นที่ย้ายฐานการผลิตออกมาจากจีน
อ๋อนั่น
มาร่วมทุนเป็น
อีกเรื่องหนึ่ง
กับ เอส เอ็ม อี ที่นี่เนี่ยก็ทำให้เราลำบาก
ครับ
เพราะนี่อันนี้อันนี้เหตุผลนี้น่าน่าสนใจมากเขาบอก
อืม
เพราะว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้ประเทศไทยไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย
ก็แปลก
ทุกอย่างก็คือการวิจัยพัฒนาต่างๆมาจากญี่ปุ่นหมดเลย
ครับ ครับคือเรื่องนี้ความจริงเคยพูดมานานเคยเตือนกันแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลน่าจะออกมาตรการนะครับว่าการที่เขามา
นะครับ ครับ ครับ อืม
มาผลิตโรงงานอะไรก็ตามในบ้านเราในตั้งโรงงานเนี่ยนะครับมันควรจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยไง
ครับ ด้วยใช่ไหม
อ่าคือเหมือนเป็นเป็นข้อบังคับข้อกำหนดเลยแต่บ้านเราคือไม่ไม่มีกำหนดอ่ะเมื่อไม่มีกำหนด
ครับ ครับ ไม่มีตอนนี้ยังไม่มีด้วย
ยังไม่มีก็ไม่เคยเห็นใครพูดอะไรเรื่องนี้
เออ
พอไม่มีเขาก็ไม่สอนเขาก็สอนเราขันน็อตนะ
ครับ อืม
สอนเราเจาะกลึงนิดหน่อย
ครับ
นะครับแต่ไอ้ไอ้คิดมากๆไอ้ไอ้สิ่งที่ต้องใช้ความคิดเนี่ยมาจากคนสั่งมาจากญี่ปุ่นหมดอะ เนี่ยก็เลยปัญหาไงพอตอนนี้จะต้องมาคิดเองเหนื่อยๆนะ
และ แล้วมันไม่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยด้วยตัวเองต้องสอนใช่ไหม
คือคือมันมันมันคงไม่เก่งถึงขนาดเรียนรู้ด้วยตัวเองได้หรอกคือของแบบนี้มันต้องมีประสบการณ์นะฮะมันต้องเห็นมันต้องได้ทำ
ครับ ครับ เออ ครับ
มันต้องได้ลองเองอะ
อืม
แล้วก็เรื่องแบบนี้ถ้าเราไม่มีการบังคับว่าให้เขาถ่ายทอดให้เราเนี่ยเขาไม่ถ่ายหรอกครับ
ใช่ นะครับ
เออ
ทุกวันนี้นะครับเรามีผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ประมาณ สามพัน ราย
ครับ
นะครับเป็นรายใหญ่
อืม
ที่อยู่ในร่วมในสมาคมที่ว่าเนี่ยสมาคมผู้ผลิตชิ้นส่วนเนี่ยหกร้อยรายเป็นสมาชิกครับ
ก็แค่นี้เองก็หนึ่งในห้า
ใช่
ที่เหลือก็ก็อิเละเปะปะไปตามเรื่องนะ
นะครับ ก็เป็นรายเล็กไปไงแล้วก็กำลังมีปัญหานะครับ
ครับ
ไปดูต่างประเทศบ้างโตโยต้านะครับที่สหรัฐเขาบอกว่ามีปัญหาอีกแล้ว
ครับ อ้าวเรื่องอะไร
เออเราได้ยินบ่อยในเรื่องโตโยต้าที่อเมริกาเนี่ย
อ่ะก็เห็น
ตอนนี้เขาบอกมีปัญหา
เมื่อก่อนไอ้คันเร่งใช่ไหมอ่านี่ทำไม
อ่าเมื่อก่อนเขาเรียกอันนี้อันนี้มีปัญหาอีกเขาบอกว่าเบาะนั่งของรถยนต์หลายรุ่นของโตโยต้าเนี่ยรวมถึงรุ่นคัมรี่ด้วยเนี่ย
อืม
ไม่ผ่านมาตรฐานกันไฟแล้วก็
โอ้
อาจจะต้องต้องเรียกคืนแต่ว่ายังไม่มีรายงานเหตุไฟไหม้หรือการบาดเจ็บ
อืม อืม
เกิดขึ้นจริงๆนะอันนี้คือเตือนไปแล้วก็เขาคาดว่าจะมีผลกระทบเนี่ยถ้าโตโยต้าต้องเรียกคืนเนี่ย
ใช่ ครับ
เขาบอกว่า สามหมื่นหกพัน คัน
อืม
นะครับแต่ว่ามีบริษัทวิจัยการตลาดเนี่ยคาดว่าอาจจะต้องถึง หนึ่งแสน กว่าคัน
ทำไมรู้ไหม
ทำไม
คือโตโยต้าเขาไม่ใช่เรียกคืนตอนนี้เริ่มกลัวแล้วไง
ฮะ
หยุดขายก่อนเลย
เออ
คือรถรุ่นที่เขาคาดว่าจะมีปัญหาเนี่ยโตโยต้าตอนนี้ดึงไว้เลยหยุดขาย
ครับ ครับ ครับ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ปัญหาเดิมที่โตโยต้าเคยเจอเนี่ยไอ้เรื่องคันเร่งที่อยู่ๆก็วืดเร่งเองเนี่ยนะ
ครับ
มันเอามาแก้มันคือขายไปเยอะแล้วไงเสร็จแล้วก็ต้องเรียกกลับโอ้โหมันใช้เวลาเยอะแล้วก็ใช้เงินเยอะชื่อเสียงด้วย
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือหยุดไว้เลยเอาไว้ในสต็อกก่อน
ครับ
ตรวจให้ดีถ้าไม่มีอะไรก็ส่งไปใหม่ถ้ามีก็แก้ไขซะเลย
ครับ
ก็คิดว่าก็เป็นเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมแบบหนึ่งซึ่งซึ่งผมผมชื่นชมนะ
แล้วที่ขายไปแล้วก็
ที่ขายไปแล้ว
ถ้ามีปัญหาก็ต้องเรียกคืนอยู่ดี
ก็ต้องเรียกคืนสิก็ถ้ามันไปอยู่ที่รุ่นไหนล็อตไหนเนี่ยถ้ามันอยู่ในล็อตที่ขายไปแล้วก็ต้องเรียกคืน
ครับ ครับแต่ก็คือจำกัดความเสียหายไว้
อันนี้แน่นอน จำกัดไว้ก่อนคือตอนนี้หยุดหยุดขายไว้ก่อนหยุดขายไว้ก่อนตรวจก่อนมีป่ะถ้าไม่ไม่อันตรายก็ขายต่อ
จำกัดไว้ก่อน เออเออ ครับครับ ครับ
ถ้าอันตรายก็หยุดขายก่อน
อ่าก็ลองดูติดตามต่อไปนะครับเรื่องนี้
ครับ
ไปดูที่ทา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 มอเตอร์นะครับยักษ์ใหญ่อินเดียเปิดตัวเครื่องยนต์ขนาดเล็กรุ่นใหม่
อืม
หนึ่งจุดสอง ลิตรเทอร์โบเป็นเบนซินนะครับใช้ชื่อรุ่นว่ารีโวทรอน
ครับ
หัวฉีดแบบ
อืม
multi-point กำลัง แปดสิบห้าแรงม้าที่หกพัน
อืม ครับ
รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร
โอ้ทันสมัยเลยนะเนี่ย
อ่า
อ่าไม่ใช่เล่นนะเออ
ว่า จุดเด่นคือเลือกใช้ได้ทั้งแบบสามสูบและสี่สูบตามความเหมาะสม
อ๋อ
แล้วก็มีแผนจะเอาไปใช้ใน Tata Falcon ใหม่ที่จะเปิดตัวในงาน
อืม
Auto Expo อ่ามี Expo ด้วยนะ สองพันสิบสี่ ที่นิวเดลีอินเดีย
อ๋อไปเปิดตัวที่บ้านตัวเองว่างั้นเถอะอืมอืม
เออ ที่นั่นก็มีงาน
เอ็กซ์โปเหมือนกัน
Expo ด้วยนะครับ
ครับมหกรรมยานยนต์
<laughs> Falcon จะมีทั้งแฮชแบ็กห้าประตู และก็ซีดานสี่ประตูนะครับ
ครับ
จุดจุดที่น่าสนใจก็คือธรรมดาทาทาเนี่ยเป็นเรียกว่าเชี่ยวชาญเรื่องดีเซลเรื่อง
ใช่
เรื่องของ ซี เอ็น จี พวกนี้นะครับ
เออแต่นี่ทำไมมาทำ
อ่านี้
ทำเบนซิน
นี่มามาเริ่มพัฒนา
อืม
เครื่องยนต์ขนาดเล็กเป็นเบนซินสมรรถนะสูงแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิง
เออ ครับ
นะครับเพราะว่าเขาคิดว่าอนาคตเนี่ยมันน่าจะ ได้รับความนิยม
อืม
เพื่อแล้วก็ต้องการจะเป็นผู้นำในตลาดรถเครื่องยนต์เบนซินในอนาคตด้วย
อ๋อ
อาจจะเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะครับ
ครับ
แล้วก็น่าจะ เอามาทำตลาดในเมืองไทยด้วย
โอ้อย่างนั้นเลยใช่ไหม
มีแผนมีแผนนะครับ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็คงไม่เก่งถึงขนาดทำด้วยตัวเองนะไปเรียนรู้มาจาก
ไปเรียน กับแจ็คกวากับแลนด์โรเวอร์
ซื้อเขามา
เอาก็ก็ซื้อมาแล้วไงจะว่าอะไรเขาเออ
สิทธิ์ของเขาไม่ว่ากันไม่ว่ากันอยู่แล้วใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะไม่ได้ขโมยใครมา
ใช่เลย
อ่ะโอเค ไปดู บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเขาบอกว่าหักปากกาเซียนนะสำหรับรุ่น i Series ทั้งสองรุ่นตอนนี้ออกมาคือ
ครับ
ไอ สาม กับ ไอแปด
ไอแปดอืม
นะครับ ไอ สาม ก็เล็กๆ ไอ แปด ก็
ใหญ่ๆหน่อย
ใหญ่ๆเป็นเป็นสปอร์ตนะครับเขาบอกว่ามีคนคาดเรียกว่าปรามาสไว้เลยว่าสองรุ่นเนี่ยต้องขายไม่ดีแน่นอน
อืม รวมถึงคุณด้วยป่ะ
เอ้ยไม่ผมชอบสวยไอยิ่งไอ
ชอบใช่ไหมเออ
แปด นี่สวยมาก
ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นไฮบริดนะแต่ว่าขายดีรุ่นนี้ได้รับความนิยมมีการจับจองกันมากมายนะครับเขาบอกว่าเหตุผลเพราะว่าไอ
อืม
สาม เนี่ย
อืม
มีการติดเครื่องยนต์ตัวเล็กๆสำหรับปั่นไฟ
อ๋อ
เข้าแบตเตอรี่ซึ่งทำให้ถูกใจลูกค้าที่เรียกว่าต้องการขับด้วยไฟฟ้าเป็นระยะทางไกล
อ่าใช่ไม่งั้นมันสั้นอ่ะแล้วก็ต้องชาร์จอีก
ใช่ ใช่
คือใหม่ๆตอนนั้นข่าวมันออกมาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นไฟฟ้าล้วนไง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
พอเป็นไฟฟ้าล้วนเนี่ยไอ้เซียนก็อย่างว่ากันโอ้โถไฟฟ้าล้วนมันใครจะนิยมหนึ่งแพงอ่ะนะสองก็คือสั้นใช่ไหมเสียบเข้าไปวิ่งได้ไม่เท่าไหร่หมดแล้วต้องเสียบอีก
ครับ อืม
อันนี้เข้ามาใหม่เขามีไอ้เครื่องเล็กๆอยู่ด้วยใช่ไหมแต่ไอ้เครื่องนี้ไม่ได้เอามาขับรถนะ
ครับ อ่าใช่ ปั่นไฟ
ปั่นไฟแล้วก็เอาไฟเนี่ยไปขับรถเออมันเก่งนะ
อืม ใช่ ก็คือเพิ่มสามารถเดินทางได้ไกลขึ้น
ได้ไกลขึ้นใช่
นะครับ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของวัตถุอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์เนี่ยก็เรียกว่าคุ้มค่า
ครับ อืม
นะครับเขาบอกว่ามันดูแล้วมีราคายิ่งกว่ารถไฟฟ้าทั่วไป
ใช่
นะมันก็ได้รับความนิยมส่วน ไอ แปด เนี่ยใช้ไฮบริด
อ่า
นะครับเพราะ ทำให้รู้สึกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ได้ยึดติดว่าต้องเป็นไฟฟ้าล้วนๆเท่านั้นไฮบริดก็ได้นะครับแล้วก็คนก็นิยมนะครับ
อ่า อืม ครับ
ความนิยมของสองรุ่นเนี่ยก็ทำให้ บี เอ็ม เนี่ยยังไม่ผลิต ไอ ห้า มีคนรอ
อืม
ไอ ห้า คือไอ
อ๋อ
ห้า เขาบอกว่าจะเป็นรุ่นตรงกลางระหว่าง ไอ สาม กับ ไอ แปด
ครับ
นะครับ
ก็ในเมื่อหัวท้ายยังขายดีอยู่ไอ้ตรงกลางก็รอก่อนเออ
อ่ายังขายดีอยู่ นะครับ ก็คือจะจะทำให้เนี่ยมันได้รับความนิยมไปเรื่อยๆอาจจะทะลุเกินเนี่ยเขาบอก
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คัน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอสำหรับคนที่
อยากได้ไอห้า
อยากได้ ไอ ห้า นะครับ
อืม
เบื้องต้นเนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู มีแผนจะเพิ่มเก็บเกี่ยวความนิยมของ ไอ สาม เนี่ยด้วยการไปลงทุนการผลิตลงทุนผลิต ไอ สาม ในประเทศจีน
อ้าวแล้วไม่กลัวเขาก๊อปปี้เหรอ
เขาบอกว่าไม่กลัวนะครับ
อืม
เขาบอกในจีนเขามีแบรนด์อะไรสักอย่างซีโรโน
ซิโรโนอ๋อของของเขาในเครือเขา
ในเครือเขาซึ่งเขาไปไปร่วมกับ
ครับ
กับจีนเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีการเรียกว่าป้องกันการก๊อปปี้อยู่แล้ว
คือผมว่าเขาเขามั่นใจเพราะว่าไอ้เทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ใช่เรียนกันวันสองวัน
อืม ครับ ครับครับ
และมันมีเทคโนโลยีที่ที่สูงกว่าธรรมดา
อืม
ไม่ใช่ไฮบริดธรรมดาแล้วก็ไอ้ไอ้เครื่องปั่นไฟอะไรของเขาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผมว่าเขาเขาคงไม่กลัวเขาคงกันไว้แล้ว
แต่ดูถูกจีนอย่างนี้ก็ไม่ไม่ได้นะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> ผมว่ามันก็ไม่
อ่ารถไฟความเร็วสูงยังเสนอขายไทยอ่ะอ่าเออ
เอ อผมว่า บี เอ็ม จะชะล่าใจเกินไปนะพูดอย่างนี้นะไปดูข่าวสุดท้ายนิดเดียวครับบอกว่าหัวเรือใหญ่ของ
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
Audi Quattro นะครับ Audi Quattro เอ่อ
อืม
จี เอ็ม บี เอช
ครับ
นะครับที่ชื่อว่า Franciscus Van Mel
อืม
ถูกปลดออกจากตำแหน่งกลางคันเรียบร้อยแล้ว
อ้าวทำไม
นะครับ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ก็คนปลดเขาบอกว่าเพื่อความเหมาะสมอะไรต่างๆนานาแล้วก็จะส่งไปที่จีนแทน
อ๋อครับครับ
แต่ว่าข่าววงในบอกว่าเนื่องจากฟานเมลไปมีปัญหากับดรอุลิช ฮักเกนแบก ผู้บริหารฝ่ายพัฒนาเทคนิค
อ๋อ ครับ
เนื่องจากฟานเมลเนี่ย พัฒนารุ่น อาร์ แปดโฉมต่อไปไม่ทัน
อืม ช้าไป
ตามตามที่กำหนด ต้องเลื่อนไปเป็นปี หนึ่งห้า
อ๋อ
มีการเปลี่ยนแปลงด้านวิศวกรรมนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่สามารถพัฒนา อาร์ แปด e-tron
อ๋อ
ด้วยสองรุ่นเลยก็ทำตลาดจริงไม่ทัน
อืม อ๋อก็คือมันเป็นจุดที่เขาหวังไว้ใช่ไหมว่าจะจะเป็นผู้นำว่างั้นเถอะแต่ออกมาเนี่ยปรากฏว่า
ใช่ ครับ
e-tron ถูกไอไอ ไอ บี เอ็มฟาดไปซะแล้วไอ
อ่า ครับ
แปด อะไรเนี่ยนะเพราะนั้นก็เลยอาจจะเป็นปัญหา
ครับ ก็เลย
ย้ายไปจีน
ย้ายไปจีน
อืม
นะครับ ส่วนคนมาแทนชื่อไฮส์เพเทอร์
อืม
โฮเลอร์เวเกอร์
โอ้โหเอาเลย
มาเป็นหัวเรือใหญ่แทนนะครับ
เป็นคนเยอรมันแน่นอน
เพราะฉะนั้นการปลดผู้บริหารไม่ได้มีแต่เฉพาะวงการฟุตบอลนะครับ
อ๋อครับมัน
วงการรถยนต์
เป็นไปได้ทุกวงการนะครับ
ก็มีนะครับ ถ้าทำไม่ถูกใจผู้บริหารก็นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ครับ ครับ
และทั้งหมดนะคะคือเรื่องราวที่เราสองคนนะคะรวมทั้งทีมงานรายการ carnatomy ตั้งใจไปถ่ายทำถึงที่โตเกียวกันเลยทีเดียวค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อติชมรายการเรานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท auto info ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือจะทาง
ค่ะ
Facebook ของเราก็ได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช carnatomy ครับผม
ชมรายการย้อนหลังก็ได้นะคะหรือว่าจะเข้ามาพูดคุยกับเราผ่าน Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะรวมทั้งเข้ามาตอบคำถามนะในช่วงเปิดอกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ค่ะวันพุธหน้านะคะกับรายการ
ใช่แล้วครับ
carnatomy ซึ่งก็จะเป็นการต่อเนื่องเกี่ยวกับงานมหกรรมยานยนต์โตเกียวครั้งที่ สี่สิบสาม ด้วยวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ